สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษมอบเกียรติบัตรรับรองแก่สถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษได้จัดพิธีมอบใบรับรองและเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการและสถานศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบใบรับรองและเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการและสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการและผ่านการประเมิน ได้รับการรับรองและเกียรติบัตรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง แบ่งเป็นสถานประกอบกิจการ ห้าสิบสี่ แห่ง และสถานศึกษา เก้าสิบสาม แห่ง โดยโครงการต้นแบบด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานสู่อาเซียนมีสถานประกอบกิจการผ่านการประเมินจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง โครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยอาชีวอนามัยของประเทศไทยมีสถานศึกษาผ่านการประเมินระดับดีเด่นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แห่งระดับชมเชยจำนวน ห้า แห่ง นางลังศินีบุญทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า สำหรับโครงการส่งเสริมสถานประกอบการจัดการแรงงานสัมพันธ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างลูกจ้างเป็นการลดปัญหาข้อขัดแย้งหรือข้อพิพาทด้านแรงงานมีสถานประกอบกิจการผ่านการประเมินเจ็ดแห่งขณะที่โครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสัมพันธ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงมีสถานประกอบกิจการผ่านการประเมินหนึ่งแห่ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกษกล่าวอีกว่าสถานประกอบกิจการสีขาวหรือโรงงานสีขาวนับเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มุ่งให้สังคมมีความปลอดภัยไม่มีปัญหาอาชญากรรมโดยเฉพาะการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างอย่างยั่งยืนมีสถานประกอบกิจการผ่านการประเมินจำนวน สิบสาม แห่งขณะเดียวกันมีสถานประกอบกิจการจัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการและผ่านการประเมินพร้อมได้รับอนุมัติต่ออายุการรับรองจากคณะกรรมการการกรองรับมาตรฐานอีกทั้งหมด แปด แห่ง กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน